สืบนครบาลรวบขบวนการสวมรอยช่วยตามหาคนหาย หลอกให้โอนเงินไถ่ถอนรถถึงจะพบตัว สุดท้ายหายทั้งรถทั้งคน พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกันจับกุมตัวนายธินพัฒน์วงโพธิสารอายุ 27 ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรีฐานความผิดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม 2566 ทางผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งผ่านโพสต์ Facebook ตามหาคนและได้มีบุคคลที่ไม่รู้จักทักเข้ามาผ่าน Facebook โดยใช้ชื่อว่าสมัครศรีนิชคุณและแจ้งว่าสามารถติดต่อกับทางคนที่ตามหาได้และแจ้งว่าบุคคลที่เป็นผู้สูญหายนั้นได้นำรถยนต์มาฝากไว้กับทางคนร้ายจำนวน2คัน ถ้าอยากเจอตัวคนที่ผู้เสียหายตามหาให้นำเงินจำนวน 70,000 บาทมาให้กับคนร้ายและนำรถยนต์2คันมาให้กับผู้เสียหายจะได้แจ้งให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีเป็นจำนวน 70,000 บาท โดยทำการโอนมาแล้วถึง2ครั้งรวมเป็นเงินกว่าแสนบาทเมื่อโอนไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่สามารถติดต่อปลายทางได้ในทุกช่องทางหลังถูกจับกุมผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่จึงทำบันทึกจับกุมพร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงดำเนินคดีต่อไป พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลขอฝากเตือนภัยเหล่ามิจฉาชีพ พร้อมจะทำให้สูญเสียเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคโลกออนไลน์ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวไม่ควรกดลิงก์แปลกๆที่ส่งเข้ามาผ่านทาง LINE Facebook SMS หากมีคนแปลกหน้าขอให้โอนเงินหรือให้ทำธุรกรรมทางการเงินไม่ควรทำอย่างเด็ดขาดหากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไม่ต้องอายให้รีบแจ้งที่เบอร์ 1441